อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหารเครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
สวัสดีค่ะ วันนี้งามจะพาไปร้านเด็ดจังหวัดระนอง ที่ร้านนี้เลยค่ะ ข้าวหอมระนอง ร้านข้าวหอมระนอง ตั้งอยู่ในตัวเมืองระนอง ถนนชนละอุ พี่ต๋อมซึ่งเป็นคนชอบทำอาหาร และช่วยคุณแม่ทำข้าวแกงขายมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นฝีมือการทำอาหารบอกเลยว่าเด็ด เครื่องแกงก็ทำเอง จัดเต็มถึงเครื่อง กลิ่นชัด รสชาติจัดจ้าน ปัจจุบันก็ขายมากว่า สิบห้า ปี เมนูที่แนะนำก็จะมี ยำผักกูด หมูฮ้อง น้ำพริกหยำกุ้งสด สามชั้นทอดเกลือ กระดูกอ่อนต้มใบชะมวง ปลาทูทอดซอสกะปิ แต่ที่อยากให้ลองมากๆ จะเป็นเมนูแกงคั่วเนื้อปูใบชะพู ทางร้านจะนำเครื่องแกงที่ทำมาผัดกับหัวกะทิและเนื้อปูม้า ผัดคั่วจนหอม มีน้ำขลุกขลิก เนื้อปูใส่มาแน่นๆ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือเส้นหมี่ลวกก็ดีไปหมดร้านข้าวหอมระนอง เปิดเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบ นาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สอง เก้า สอง แปด สอง เก้า สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า สี่ สอง ห้า เก้า ใครมาระนองก็อย่าลืมตามมาตำกันได้เลยนะคะ ร้านนี้อร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ